วันนี้เสนอตอนเหมียนอี้ลี่ ภูมิคุ้มกัน สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสีสันภาษาจีนครับ รายการนี้จะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้คำศัพท์วลีและประโยคที่น่ารู้เกี่ยวกับงานด้านบริการครับ คำศัพท์ที่เราจะได้เรียนรู้กันในวันนี้คือคำว่าเหมียนอี้ลี่ แปลว่าภูมิคุ้มกัน
วันนี้เสนอคำว่าเหมียนอี้ลี่ เหมียนอี้ลี่เป็นคำนามแปลว่าภูมิคุ้มกัน มีในความหมายต่างจากคำว่าตีข้างลี่ ตีข้างลี่แปลว่าภูมิต้านทานโรค ยกตัวอย่างวลี เจิ้งเฉียงเหมียนอี้ลี่ เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน จื้อหรานเหมียนอี้ลี่ ภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติ เหมียนอี้ลี่เหวินล้วน ภูมิคุ้มกันบกพร่อง
หลังจากที่ได้ฟังตัวอย่างคำศัพท์และวลีกันไปแล้วนะครับ เราไปดูวิธีการใช้งานกันดีกว่าครับ
除了合理饮食、均衡营养了以外，我们该如何提升孩子的免疫力？保证充足睡眠时间，适当的锻炼身体，还要按时接种疫苗。对，还要保持隔离，出门戴口罩，勤洗手，做好防疫。
และเช่นเคยครับคำศัพท์คำนี้ยังสามารถไปประยุกต์ใช้กับประโยคต่างๆได้อีกในช่วงนำไปใช้ได้ประโยชน์
ยกตัวอย่างประโยค หากเราจะพูดว่า วิตามินดีช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ภาษาจีนคือ维生素 D 能增强免疫力อีกครั้งค่ะ维生素 D 能增强免疫力และอีกตัวอย่างนะคะ หากเราจะพูดว่า ภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงเกินไป มักเกิดอาการแพ้ได้ง่าย ภาษาจีนคือ免疫力太强很容易出现过敏反应อีกครั้งนะคะ免疫力太强很容易出现过敏反应
ช่วงท้ายของรายการผมไม่ลืมที่จะนำคำคมข้อคิดดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ
一朵鲜花打扮不出美丽的春天，一个人先进总是单枪匹马，众人先进才能移山填海。ดอกไม้หนึ่งดอกไม่อาจทำให้ฤดูใบไม้ผลิงดงามได้ ความเจริญก้าวหน้าของคนหนึ่งคน มักต้องต่อสู้เพียงลำพัง แต่ความเจริญก้าวหน้าของมหาชนนั้น จะทำให้สำเร็จการใหญ่ได้
หวังว่าคุณผู้ชมจะนำคำคมข้อคิดดีๆในวันนี้ไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมไปฟังสถานการณ์จำลองทบทวนกันอีกรอบครับ จะได้เก่งมากขึ้น แต่สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
除了合理饮食、均衡营养了以外，我们该如何提升孩子的免疫力？保证充足睡眠时间，适当的锻炼身体，还要按时接种疫苗。对，还要保持隔离，出门戴口罩，勤洗手，做好防疫。
เพราะมีเธอรู้ใจ เพราะมีเธอเข้าใจ ผ่านเรื่องราวมากมายไม่